หากคุณต้องการซื้อเกมและซิม wallet แสนถูก ต้องมาซื้อที่ร้าน iSell Game Zone หรือ ISG นั่นเอง เจ้าของร้านคือพี่โรสเคซี่เกมนะครับ นัก cast เกมเหมือนพวกเรานั่นแหละ ใครสนใจเกมถูกลิขสิทธิ์ราคากันเอง ก็ลองไปสอบถามกันดูได้เลยที่ร้าน iSell Game Zone นะครับ ย่า ใครเดี๋ยวผมเอาลิงก์ทิ้งไว้แล้วกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับที่ท่านสู่รายการแกจ้าเดนะครับ ทีนี้มา cast เกม Saints Row IV part ที่ 2 กันนะครับ เฮียวันนี้จะมีแขกรับเชิญเป็น ชื่ออะไรวะคุณลืม
มีเสือกรับเคินครับ มีเสือกรับเซิน
อ๋อ
เป็นบันนี่
เสือกรับเชิญ
เฮสูตร เฮศูนย์มีเสือกบันนี่เฮศูนย์
ชื่ออะไรนะ หืม
เฮศูนย์ศูนย์แล้ว
เฮศูนย์คืออะไรวะ
ช่างมันเถอะ
เอาไปเราก็ไปทำ quest ต่อนะครับ
มันก็เป็นแค่ชื่อนะ กำลังจะโดดเก็บ
I've constructed a door
วันนี้ผมก็จะ
พลาสเตอร์ให้เลยทีเดียว
that'll allow your mind to get out of the simulation and back into your body.
ทำสัก 3 quest แล้วกัน นะ
Head toward it.
Right.
ตอนนี้ก็นะเวลา
So what's the
อยู่
สัก
deal with this Zed
ครับไปครับ
ประมาณ 5 ทุ่มแล้ว
invasion, Kitty?
The good news is they didn't get everybody.
ที่ผมไม่ได้ cast นานเพราะว่าผมติดเรียนนะขอโทษที
Just a whole bunch of people. According to what I've been able to decipher, the simulation is designed to house the best and the brightest specimens from various worlds.
พอดี เพราะว่า เปิดเรียนใหม่ๆ ก็เลยแบบ
Best and brightest from an entire planet.
อีกอย่างหนึ่ง คือไอ้แท็กอะ
How big is this thing?
มัน
Big.
ไม่ยอมเล่นกับผม แล้วไปทำอะไรไม่รู้ไปแฟบมั้ง
But they haven't gotten to all of Earth yet.
นั่นแหละ
Just the major cities.
อะไรช่างแม่ งขึ้นรถกันไป
Last I heard, Oleg was up at Camp David.
รถบัส
กูขับรถ
That area doesn't look like it's been hit yet.
มารับมึงเนี่ย
เอาละ
Wait, where am I in the real world?
ไอ้แท็กมันก็ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ
Are they mucking about with my body?
It's
ส่วนผมก็ยังแต่งตัวเหมือนเดิม
ไปพวกโอ้
in a safe place.
ทำไมอยู่ดีๆกู ลงจะลก
Once you're free, I'll pick you up at the landing platform.
นี่มึงขับหรือว่ามึงกิ้ง
กิ้ง
Hands on the damn steering this time.
มึงขับเป็นผู้เป็นคนหน่อยเดี๋ยวปะ นะ
ไม่ได้ มันเป็นสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ ส่วนตัว
อะไร ชนตำรวจป้อง
Add whiplash to my problems.
ไม่ชนยังไม่อยากมีเหลือง
<laughs> มีเหลือง ตอนนี้ผมเล่นโหมด
เมื่อไหร่กูจะเลี้ยวได้เนี่ย
cast ชั่วเอาเฮ้ย cast ชั่ว
แคสชั่ว
You're a natural.
เฮ้ย
เพื่อการแคสที่ชั่ว
รู้สึกว่า กูไม่ cast ชั่วนะกู cast ดีนะ กูเล่นมุกควายใช่ไหม <laughs> นะ cast ชั่ว
Add whiplash to my problems.
เล่นไประดับ cast ชั่ว
มอเตอร์ไซค์มันก็ขับยากขับเย็นอู้อีกแล้วว่ากูขั
มึงขับดีๆหน่อยดิโอ้กูงงกับมึงจริง
บรถยนต์ดีกว่า
เอาเหอะ
ไปแล้ว ขโมยรถดีกว่าเหี้ย กันนี้
อย่าไป
Hands on the damn
พีเมเกอร์
เดี๋ยวกูขึ้นอันไหนกูขับก่อนแต่
steering this time.
เฮ้ยรถนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย รถทอสวะเฮ้ยรถทอสหรือเทเลคาเตอร์วะ
อุ้ย เบร เลคาเตอร์
เลคาเตอร์เลคาเตอร์ไอ้สัตว์อย่าวิ่งอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนี
เลคาเตอร์
อย่าวิ่งหนี เย้เลคาเตอร์เว้ย รถที่หรูที่สุด ในบรรดา มันไม่หรูที่สุดหรอกมันก็เท่อะผมชอบรถนี้
เหมือนแต่คน
มันยังไม่ มีรถเทพรถที่มันปลดล็อก achievement อะยังไม่ได้ ปลดไม่ใช่ปลดล็อก achievement ปลดล็อก
แล้วก็ซีเมนต์เฮ้ยเดี๋ยว
เกมอุ้ยชน
รถเนี้ยเท่รถเนี้ยเท่รถเนี้ยเท่
มาเหอะเดี๋ยวเราค่อยดูตอน
นายเชื่อเรา
จุดจบเลยแล้วกันนะ อันนี้ผมเอา มาให้ท่านผู้ชมมาดูกันต่อณ part ที่2 นะครับ
ว่ายังอยู่
เพราะว่าผมก็ไปเรียนมาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแหละ เขาเลยไม่ว่างกันนิดนึง ก็ขอโทษด้วย
ขอโทษเลยนะลูกแค่
ขอโทษจะขอโทษไหมขอโทษแต่งเหรอทุย ไม่ใช่ละ ในมิด 2
ไม่ใช่เรื่อง
ในมิด 3อ้าว
Oh man, I gotta.
ในแม้
ขับด้วยความเร็ว
5ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แบบตาเต่าลากซุง
ไม่ใช่ละ5ล้านกิโลเมตรก็ไวไปโหรถเทียนี่แม่งโหขับแม่งโลมากเลย
ขับมาด้วยความเร็ว500ล้านกิโลเมตรต่อชาติ
เฮ้ยคุณลืมต้องลงไปข้างล่างอย่างชาวล็อกเอ้ย เอ้ยลงอย่างเท่ครับเขาเรียกว่าลงอย่างชาวล็อก
มันต้องคันนี้
อุ้ย
ร
แทบพัง
ถที่หรูมันต้องอย่างนี้
รถที่หรูมันต้องอย่างนี้ครับมันต้องแค่พัง <laughs> ไม่ใช่ละไม่เกี่ยวอ๋อตอนนี้เราน่าจะออกมาหรือเปล่าตอนนี้เราครับ ตอนนี้เรานั้นหรอวะใช่ปะน่าใช่นะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบน
เหมือนกัน มาเรียนเล่นนาน Open the door
Open door เอ้ยพังประตูพังประตูพังประตูเฮ้ยเทซี่มันล็อกอะ
Kinsey, it's locked.
เตะเลย
เอาไงดี มันล็อก มันล็อกต้องล็อกครับ
ทีบ เตะ
เอาไม่ใช่ มันล็อกแล้วต้องเตะ
อะโต้ย
Wrong door.
มาแล้ว
นี่ มันไม่ใช่ประตูนั้นนี่ประตูจริงเอาเหรอ
Cheers.
อ๋อ shit อะไรวะเนี่ยประตูอะไรวะขอเดาแป๊บ
เข้า กลัวอะไรครับกลัวอะไรพี่กลัวอะไรพี่
Well, that didn't go terrible.
I am your father
Can you quit being a baby and just walk in?
คุณสามารถออกได้ แล้วก็สามารถเดิน
Look, lady, we're doing this in my time.
No, you're not.
นี่จับ โอ้ยไปไหนวะเนี่ยกู
อ้าวล้วงทีกูไปเลย
เข้าสู่สภาวะหมดป่วยเอ้ยหมดเปื่อย นะครับ
ดีนะครับ
นี่คนหล่อมาแล้ว
มาแล้วครับมอสอันเซนเซอร์ครับได้ทำงานแล้วที
หมดเปื่อยหมดเปื่อยหมดเปื่อย
หมดเปื่อย
หมดป่วยเอ้ยหมดเปื่อย พูดผิด รู้สึกช่วงนี้รู้สึกเมา
ของคุณ ของคุณยังดีนะไม่มีอันเซนเซอร์ผมลงมอสอันเซนเซอร์ไว้อุบาทตาสุดยอด
Kinsey? Kinsey?
โอ้ยแม่งกล้ามเป็น ตะยำเลย เฮ้ยกล้ามเป็นกำยำ
เป็นหนังเกย์เลย
I feel like a dustbin in a truck stop.
ตามเป็น หนังเกย์เลยทีเดียว
เพราะว่าเรานะแข็งแรงตรงนี้นะคะ
กูไม่น่าลงมอดอันเซนเซอร์ไว้เลย อุบาทตาเหลือเกิน โกงตัวเด็กโก
เริ่มเมา
เมื่อไหร่ กูจะเดินถึงอะมึงเดินไกลไปแล้วนะ
It's got to be at that platform.
โอ้ยรู้สึกไม่ค่อยดีมีอาการรู้สึกมึนเวียนนิดนึง
เงินเวียน หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมดม อาเคียวยิ้ว
ลมขี้ซ้ำขี้เอาไม่ใช่ละ รู้สึกด่านนี้
ดมขี้สะก้อน
Where is
มันก็ยากพอสมควร
Kinsey?
เฮ้ยเคซี่อยู่ไหนวะ เวเคซี่
กูยังเดินไม่ถึงไหนเลยเนี่ย โคตรอืด ไอ้นู่นไปถึงนู่นแล้วกูยังอยู่นี่เลย
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ กูเรื่องของกู
จะถอง
เรื่องกูเรื่องกูนี่อุ้ยเกือบเห็น
จะถอง หน้านี้ดูแก่ได้ผมแม่งวัยรุ่นสุดยอดเลย
ก็เราปรับอายุให้13เอ้ย18หรือ13นั่นแหละ ไปทางไหนดีไปทางนี้กัน
I'm in the belly of the beast.
นี่คือเรื่องของความจริงนะครับ
ทำไมเราต้องสเตล เราอยากได้ปืนดักเซฟหรือไม่อยากได้ปืนนี้ เอเลี่ยน นี่ไงยิงหัว ยิงหัว ยิงหัวยิงหัว ยิงหัว ยิงหัว ยิงหัวเปียงเปียง
มันก็ชอบปืนเอเลี่ยนเลย
Now would be a good time to show up, Kinsey.
มันจะแรงก็ จริงแต่แม่งยิงไม่มัน
เปียงเปียงเปียง
Given the high volume of abductees, we are experiencing unusual delays in processing pod chambers 3 through 8.
เปียง ได้ปืนใหม่แล้วครับ
Your patience is appreciated.
เปล่าวะ
ปืนเก่า
อ๋อได้ปืนนี้มาโอเค เอเลี่ยน SMG นะ ครับ
All soldiers on high alert. Abductees are notorious for ill-fated escape attempts.
เร็วเร็วเร็ว
Permission is granted to shoot on sight.
ทางไหนวะทางนี้ ไปเลยไปเลยตรงนี้เราต้องเดฟป้องกันรอยพวกจนกว่าจะมามั้ง
ไปครับ
Abductees carry any number of serious diseases.
แต่ไม่เปลี่ยน เปล่า
Exercise caution when approaching or handling the abductees.
อย่างดียังไม่ถึงยังไม่ถึง ผมไม่มีการของร้อนเลยนะ ปืนร้อนปืนร้อน
นี่มาเลยเก็บกระสุนสบายใจ
That Emperor Zinyak will oversee the celebratory execution of world leaders tonight in the main ballroom.
นี่ ไง
Attendance is mandatory.
สไลด์
ไปไป let's go อันนี้เรายังอยู่ในช่วงเปิด
รอ อะ
We know you're all right.
นะครับ
รอหมวยเคนมา รับ
You make a wrong turn. Oh, fuck.
ฟักเอ้ย ฟักทำไม เราไม่กินฟัก เอ้ย ไม่เกี่ยว
Tell Zinyak he's going down!
กูมาแล้ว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 โดดตัวล้ม
โอ้ยรอ
Don't worry, I'm coming. Love the fuck. I'll kill all of you and slide down the corpses to Earth.
เดฟโพซิชันมันจะเดฟไปเพื่ออะไรครับ
That's right, I'll kill the lot of you.
พิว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 
Is this on? Can they hear me?
โอ้ยอย่า
Well, hello.
เอ้ยอย่าทำร้าย เรา
I see you're attempting a noble escape.
อย่าทำอย่างนี้ไม่ ว่ากับใคร
Understandable given your situation, but I urge you to turn back.
เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไม่ใช่ละ
กู หาโล่ตั้งนาน
โอเคไปเราเดฟเสร็จละ แล้วก็ไป เราจุดเดิมเอ้ยไม่ใช่ไปจุดเดิมตรงไหนวะเนี่ยกู
กระโดดหา cover ครับ
นี่หาที่ cover ยังรอปิ้ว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 
ปิ้วปิ้วปิ้ว เมื่อกี้เราอยู่กันสองคนไม่ใช่เหรอทำไมเราเหลือคนเดียวแล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดแล้วชิบหายแล้วเอ้ยโยนแม่ง กูทำไงวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยตัวเหรอ
เป็ดพะโล้
เป็ดอยากกินเป็ดพะโล้โป้ไม่ใช่ละ ปุ้ม
ขี้แตก
มันยังไม่เห็นขี้แตกไม่มีขี้สะก้อนเลยไหม ขี้อะไรนะมึงก็ มั่ว
มันคืออาหมวยเคน อาหมวยเคนและผองเพื่อน โดดครับชั่ว
เอ้ยเกือบหล่นเอาแล้วมึงอ่ะแป๊บมึงหล่นตายดิ
อาบาเลียกันไป
Pick the right running back.
มึงก็โดนยิงตายเฮ้
ฮะ
Damn right.
มึงโดนยิงตายแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ละ แซวเล่น
กูวาร์ปมากูออกใบ
อะไร
teleport มา กดตัวบีทันไงกลับบ้านก่อน
อ๋อ
Let me take the stick. I'll get this out of here.
สวัสดีอาหมวยเคน
Gee, Kinzie, thanks for saving my life. Why, thanks, boss. I love being appreciated. Boss, I'm the president now. When did you turn into such a jerk? Surprise, Kinzie. I've always been an asshole.
Thank you. I mean it.
กำลังบน
You're not wearing pants.
This just got weird.
A little bit.
Can I fly now?
โอเค
Knock yourself out.
ฉันสามารถวิ่งได้ไหม มันตอนนี้คือมันจะควบคุมยานแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของกระผมนั่นเองนะครับ เอ้ยแล้วมันก็จะมาลำบากกูอีกแล้ว
ขอให้โชคดีนะครับ
เออไม่ค่อย
โอ้กูยิงอย่างเดียว
Why'd you save Keith David before me?
I passed by him on the way out.
How pray tell did you get out?
บนมาล่างล่างมาบนโอเค
Let's just focus on flying, shall we?
บังคับไปละ
Right. Kinsey, does this ship have a radio?
มึงยิงใช่ไหม
Radio signals bounce around space for.
Oh yeah, this is my jam.
เป็ดป่าไอ้เหี้ยโคตรผิดโทษ ไม่
ปืน
ปึ้ง
เพลงกำลังขึ้นกำลังบิ้วอารมณ์
โทษกดผิด
ชน
กูดูผิดไง ดูผิดไปล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างกูงง นะ
Kinsey, why'd you save Keith David before me?
I
ทำไมไม่ซ้ายมาขวาขวามาซ้ายวะ
How pray tell did you get out?
Let's just focus on flying, shall we?
Too right.
ถ้ากลับอย่างนั้นนะต้องกลับคีย์บอร์ดเล่นเนี่ยจะเป็นสิ่ง ที่สะดวกมาก
Bounce around space for.
Oh yeah, this is my jam.
ระวังนะจ๊ะ
ดูอยู่ดูอยู่ไม่ต้องห่วง มันจะมีตรงยักษ์ตรงนึงอ่ะ ผมก็เล่นมา จำที่ผมบอก part หนึ่งหรือเปล่าที่ผมเล่นของเธอมาก่อนนั่นแหละผมก็เล่นมา มันก็ยากอยู่ ด่านเนี้ยมันไม่ยากเลยเพราะว่าไปปรับไปคอมให้เป็น ultra แล้วมันก็ไปใหญ่เกิน ทำให้เครื่องแรงอันนี้หนึ่ง ด่านนี้ต้องตรงนี้
ระวังนะระวังระวังระวัง
ไอ้เหี้ย ไม่ได้
ปืน ตน
ไม่ได้ไม่ได้มันเริ่มใหม่ไม่ไกลมั้งอาจจะไม่ผิด เริ่มใหม่ไม่ไกล ลืมไปมันต้องกดบนกูงงงงตรงเนี้ยแหละงงตรงเดียว ตรงเดียวช้า
บนกับล่าง
เออบนกับล่างล่างบน มันกลับมาตรงนี้เออไม่ไกล
Why'd you save Keith David before me?
เออไกลว่ะ
I passed by him
ตั้งแต่เริ่มเลย
How pray tell did you get out?
Let's just focus on flying, shall we?
Too right. Kinsey, does this ship have a radio?
เมาไม่ค่อยเร็วเลยปรับเพิ่ม
Radio signals bounce around space for.
Oh yeah, this is my jam.
เพลงกำลังบิ้วครับ แล้วก็ชน
ไปเยี่ยงชนไหม ตึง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 
ระวังเนอะ
จำนะจำได้ต้องมาไอ้เหี้ยโอ้ย
สคริปต์เลยครับ
เซ็ง ดะ quest นี้มันก็ไม่ยากอะไรมากมายแต่แค่ผมก็นะ
แค่มึน
ไม่หรอกเพราะว่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าเป็นว่าไม่ปรับไปเป็นอุลตร้าเนี่ย
Passed by him on the way out.
มันเลยเล่นแล้วมันไม่เหมือน
Did you get out?
Let's just focus on flying, shall we?
Too right. Kinsey, does this ship have a radio?
Radio signals bounce around space for.
Oh yeah, this is my jam.
มึงให้กูชนไหมเนี่ย ไม่ได้ยิงให้ตายวะ
ยิงไม่ทันมันยิงยาก
โอ้ยอย่าเอาแสงมาข้างหน้ากูดิกูมองไม่เห็นเดี๋ยวกูชนยังไง
ขอโทษ กูจะพยายาม เฮ้ยรอ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้จำได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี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 ้ยดูผิด
โอ้ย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 
มันเร็ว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  โอเคผ่านละ มาอย่างนี้อะ พากูสับสนนะมึง
ตั้งใจยิงครับไม่ใช่ไม่พูดไม่ใช่อะไรนะ ตั้งใจยิงอยู่
Do a barrel roll.
เหี้ยร้อนร้อนร้อน
Spin this ship, damn it!
ตรงนี้จำได้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเฮีย
เพลงมันเข้ากับไอ้นี่ตรงไหน
ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะยาก จำได้แต่ถ้าสเปคคอมตอนเนี้ยโอเคอะ คือปรับเป็น normal ปรับเป็นธรรมดา
They're closing us in.
Stay on target.
ถ้าปรับเป็น ultra ไม่ผ่านแน่จริง บอกตรงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผ่านผ่านผ่านไม่ต้องห่วงถ้าปรับเป็น normal ไม่ก็ low อ่ะผ่านแน่นอน แต่ถ้าปรับเป็นระดับสูงอ่ะกูตายกูยอมเฮ้ย ยากที่หมายเลย เขาเลยนะ เขาเลยนะ
มาแล้ว
โอเคเราไปแล้วกลับสู่โลกครับเย้
We're not really leaving the others, are we?
ตอนนี้เราใส่เสื้อผ้าแล้วนะคะเราไม่โป๊แล้วไม่เปลือย
We'll need all the help we can get.
แต่ก็ยังตรงอยู่เหมือนเดิม
Can you get in touch with Oleg?
Yeah, we should be in range.
แต่ได้ภาคนี้นี่
เดี๋ยวผมเล่นแค่ part เดียวหรือสอง part ดีอ้าวแล้วไอ้นี่สรุปมันอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ในอวกาศหรืออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในโลก
อ้าวเหรอไอ้สัตว์
ตอนนี้ยังอยู่ในโลก
มันไม่รู้เลยว่ากูอยู่ไหน
ไม่รู้
ไอ้ เออดีมากลูกน้องกู
You want me to leave a message?
ดูดิมี
สิโอ้
It's all gone.
ที่บอกว่ามันทำลายโลกอ่ะ
ใช่แล้วทำลายโลกตอนนี้โลกไม่เหลือแล้ว
เร็วมากคนอย่างนั้นไม่น่าเกิดมา
7 billion people.
ฮะ 7,000 ล้านคน
He's not getting away with this.
You're goddamn right he's not. Kinsey, can you use this thing to place me back?
เปียงเดียวหาย
ฟังผิดเปล่า
I think I should be able.
ไม่ผิดแต่ถูกแล้ว
เปล่าไอ้นี่มันถามว่าเป็นน้ำหรือเปล่า คิววินยอด แล้วก็ เห็นไหมคิว ชัวร์
You need help setting the DVR.
ช่วย setting ไอ้ DVR หน่อย
The simulation led you to me. Taking over the whole damn thing has to do something good.
You don't even know.
เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นแค่ part เอ้ยแค่ภารกิจเดียวแล้วเดี๋ยว part หน้ามาต่อนะโอเคปะ บอกว่าไม่ว่านะพี่เดี๋ยว part หน้าผมจัดยาวโอเคปะเพราะว่าวันนี้ก็จะดึกแล้ว5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเรียนต่อโอเคนะ บ๊ายบายวันนี้ก็วันนี้วันพุธเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมาจัดเต็มที่
วันพฤหัส
This will be the defining moment.
ขนาดตัดเต็มที่เลย
An act that was supposed to demoralize,
อืม มากู จัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
galvanized, and a course was set that the Saints could never back down from.
ถ้ามาชวน กู5 ทุ่มงี้นะ
เออมาทุ่มก็ ดึกไป
But even more monumental is this.
เดี๋ยวพรุ่ง นี้เล่นต่อ quest เดียวพอแล้วเนอะ
If the Earth was not destroyed,
สักทุ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เล่นกันต่อ
pragmatism would have won for desperation, and the Saints would never have been reunited with the most dangerous
นอนนอน นอนนอน
เราก็ต้องกลับไปที่ยานของไอ้เฮียนี่
man in all of history,
เพื่อที่จะฆ่ามันใช่หรือปะ
Johnny Gat. But ever as always, I'm getting ahead of myself.
เราต้องเข้าไปในเกมเพื่อไป เอารวมทีม
Like all good stories, the second act begins with a call to action
เพื่อนๆเราเข้ามา ในโลกแห่งความจริง เหมือนไปย้อนเวลาแล้วเอาเพื่อนกลับมา
and the building of a robot.
อ๋อ เหมือนนั่ง
แล้วก็
time machine ไม่ใช่ละ นี่ได้ตังค์
รวมทีมกันแล้วก็
โอเคเวลสี่เวลสี่ยัง ได้ดีชิป
ตีแล้ว
ได้เกตวอลทางตะวัน ตก ได้เคซี่ ได้เคสได้คินซี่ ได้แก๊ง โอเค ตั้ง save เลย
เดี๋ยวก่อนจบ
เราได้ลองเข้า save ด้วยว่ามันได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเป็นเหมือนครั้งก่อน
ก่อนจบ
เออผมอยากบอกอะไรอย่างหนึ่งผมอยากบอกกับว่า เออ save ตอนแรกก็นะ save ตอนแรกมันพังผมเลยต้องเล่นใหม่ครับ คุณชายนิรนาม
ผมคือชายในเรียนาม
ไม่ใช่อะไรสัตว์ ไม่ใช่สมาคมคนเสี่ยว
ช่าง
เออโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้จบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกด subscribe ครับ คอมเมนต์ไม่ก็ไลค์นะครับโอเคเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าละกันบ๊ายบาย สวัสดีครับ yeah.